สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gin-Ga-L นะคะ วันที่เจอกันอีกแล้วนะคะ และแอลก็มีเมนูหอยโข่งนะหอยนา หรือหอยอะไรไม่รู้แอลไม่รู้แอลแยกไม่ออกนะคะ ว่าเขาคือหอยแบบประเภทไหนนะคะ นี่คือตัวเขาอยู่ข้างใน เห็นตัวเขาไหมแอลต้มนานหรือเปล่าไม่รู้นะ ตัวเขาหดลงมาเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวใหญ่ ความตัวใหญ่เขาด้วยนะ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรากินกันดีกว่า มาอู้เฮ้ย ออกทั้งตัวสิ ออกมา ออกมา ไม่ออก ทุกคนเห็นสีแดงๆไหมมันคืออะไร ไข่เหรอ ไม่รู้เลย กินทุกอย่าง นี่น้ำจิ้มนะคะหืมหืมเขาไม่ออก อืม น้ำจิ้มแซ่บเวอร์ เด็ดมากทุกคน อร่อยหูออกมาเป็นยวงเลย อืม อืม อันนี้เอาออกยากจัง โอ๊ะโอ๊ะ โอ๊ะ อืม อืม ใหญ่มาก โอ้ เผ็ด เผ็ดมากทุกคน อืม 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 เผ็ด อืม อืม ฮะ ออกไม่ได้ โอ้ อืม